สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราให้คีโมรอบที่ 5 มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แรกๆเลยเนี่ยก็จะมีอาการเบื่ออาหารค่ะ แล้วก็ลิ้นไม่รับรสนะคะ
ค่ะ
เบื่ออาหารค่ะ คลื่นไส้นะ แล้วก็จะมีพวกตื่นบ่อยค่ะ ช่วงกลางคืนจะตื่นบ่อยนะ นอนไม่ค่อยหลับท้องผูกมากๆเลยค่ะ น้ำหนักเนี่ยลดไป 2 กิโลเลยค่ะ สำหรับอาทิตย์แรกหลังจากที่ให้คีโมมานะคะ
ช่วง
แต่หลังจากที่อาการแพ้ต่างๆเริ่มดีขึ้นก็จะทานอาหารให้เยอะๆเลยค่ะ
ดาว
ทดแทนไปเลยนะคะ และนี่ก็เป็นอาหารหลักหรืออาหารประจำของดาวไปเลยนะคะสำหรับไข่ต้มค่ะ ส่วนมากก็จะกินแต่ไข่ขาวนะคะ ช่วงนี้ที่บ้านของดาวเนี่ยแดดแรงมากๆเลยนะคะ กลางวันเนี่ยจะมาเห็นแบบว่าใบเนี่ยเหี่ยวแบบนี้เลยค่ะ แต่ต้นไม้ของดาวหรือว่าผักของดาวเนี่ยก็ยังสู้ไหวอยู่นะ เพราะจากที่ดาวสังเกตค่ะ ตอนเที่ยงตอนบ่ายเนี่ยร้อนมากๆจนใบเหี่ยวแบบนี้เลย แต่พอตกเย็นนะแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยใบเขาก็จะตั้งชูสวยให้ดาวได้เก็บกินตลอดเลยค่ะ วันนี้ดาวก็จะมาแชร์สำหรับตัวช่วยนะคะทำให้ผักงามสู้แดดแบบนี้ได้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือตัวคลุมดินนี่แหละค่ะ เราใช้เป็นฟางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกระถางหรือในแปลงเนี่ยก็ต้องหาตัวช่วยในการคลุมดินถางนี้นะคะ
อย่างกระถาง
ก็จะมีทั้งใบตะไคร้นะคะ แล้วก็มีกาบมะพร้าวด้วยกาบมะพร้าวสับด้วยใบตะไคร้ด้วย ที่เห็นขาวๆนี่ก็คือเป็นเปลือกไข่นะ เปลือกไข่ตำป่นค่ะนำมาใส่โรยๆไว้ เพื่อช่วยให้ต้นไม้ของเรามีความแข็งแรงด้วยนะคะสำหรับวัสดุคลุมดินเนี่ยก่อนที่ดาวจะนำมาคลุมนะคะ
สำหรับ
ดาวแช่ด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ก่อน อย่างที่ดาวเคยทำคลิปไปค่ะ และอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ที่ทำให้ผักของดาวเนี่ยงามใบเยอะจนเก็บกินแทบไม่ทันเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลย เวลาเราทำกับข้าวหรือว่าทำผัดผักต่างๆเนี่ยบางทีเราใช้ไข่ค่ะ แต่ไข่ที่เราใช้เนี่ยส่วนมากเราจะใช้เป็นไข่ขาวนะคะ ไข่แดงก็จะกินน้อยหน่อย เราจะนำไข่แดงค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นเฉพาะไข่แดงนะคะ วันนี้ที่ใช้เนี่ยเราใช้ไข่แดงอยู่ที่ 2 ฟองค่ะ ต่อน้ำประมาณ 5 ลิตรนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะตีไข่แดงให้แตกแบบนี้ก่อนเทผสมลงไปในน้ำให้ละลายแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็
ในไข่แดงเนี่ยก็จะมีทั้งสารอาหารนะคะ สารอาหารส่วนมากจะอยู่ในไข่แดงเยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะนำตัวนี้เนี่ยนำไปใช้ในการลดแล้วก็บำรุงต้นไม้ค่ะ ขอบอกเลยงามมากๆนะคะถ้าเราจะใช้ตัวช่วยผสมก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
หรือว่า
ไม่ว่าจะเป็นใช้นมจืดแบบนี้ผสมน้ำแล้วก็ผสมกับไข่แดงของเรานะคะ หรือว่าอาจจะใช้เป็นน้ำซาวข้าวก็ใช้ได้ค่ะ หรือจะผสมเครื่องดื่มชูกำลังลงไปด้วยแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ต้นไม้ของเราสดชื่นแล้วก็ฟื้นตัวไวหลังจากที่โดนแสงแดดจนเหี่ยวด้วยค่ะ
สด
และตัวช่วยอีกอย่างก็คือพวกจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญมากช่วยทำให้ดินเนี่ยโปร่งให้รากพืชสามารถหาอาหารได้ดีนะคะ ยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยถ้ารากของพืชเราแข็งแรงค่ะ ดินดีนะคะ ต้นเขาก็สามารถที่จะสู้แดดได้ค่ะ หลังจากที่ผสมเรียบร้อยนะคะ ก็รดได้เลยค่ะสำหรับช่วงเวลาการรดนะคะท่านผู้ชมสามารถที่จะรดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะ แต่ถ้ารดช่วงเย็นเนี่ยไม่ใช่แบบว่าบางทีก็เย็นแล้วแต่แดดยังร้อนอยู่นะ ก็ไปรดอาจจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยน็อกได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องรดช่วงที่แดดหมดไปสักพักหนึ่งก่อนค่ะ เพื่อให้ดินเย็นสำหรับสูตรนี้นะคะ
ก่อนนะคะ
ดาวจะรดอยู่ที่อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ หลังจากที่ดาวทดลองรดไปแล้วนะคะ ประมาณแค่1อาทิตย์เนี่ยเราจะเห็นว่าใบของคะน้าแคลของดาวนะคะ แตกใบใหญ่แล้วก็งามมากๆเลยค่ะ
ยิ่งต้นไม้
ที่เราปลูกไว้ในกระถางนะคะ ต้องบำรุงให้ปุ๋ยบำรุงเขาบ่อยๆด้วยค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในกระถางเขาหาอาหารได้น้อยนะคะ เราก็ต้องบำรุงแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกสูตรง่ายๆใกล้ๆตัวเลยนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะกินไข่แล้วไม่ได้ใช้ไข่แดงนะคะ ก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการบำรุงรดต้นไม้แบบนี้ได้ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูได้นะคะ
ไม่มีเลยค่ะเพลี้ยแมลงนะคะใบที่เกิดใหม่ตอนนี้ก็
ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
กำลังสวยงามเลยค่ะ